ปะพิกัดค่ะก่อนบอกร้านฝากรีโพสต์คลิปนี้ค่ะเดี๋ยวมี voucher ทานอาหารมาแจกค่ะ อร่อยจนต้องกลับมาซ้ำอีกครั้งค่ะ Chingcha Charlee รอบนี้กลับมาทานอาหารอิตาเลียนค่ะ เริ่มที่เมนูแรกค่ะสเต็กเนื้อออสเตรเลียเซอร์ลอยน์ของเขาจะมีบลูชีสกับพริกไทยดำให้เลือกนี่เลือกเป็นพริกไทยดำมาค่ะ
ซอส ค่ะ
คือเนื้อนุ่มมากอร่อยมาก ซอสรสชาติพอดีค่ะ เข้มข้นหอมพริกไทยดำนิดเดียวเลยค่ะ อยากได้น้ำซอสเพิ่มอีกค่ะใครชอบทานสปาเกตตี้แนะนำเมนูนี้เลยค่ะสปาเกตตี้เส้นดำปูพรีเมียม
ค่ะ
basil sauce ค่ะ แล้วดูเนื้อปูค่ะ ให้มาแบบคำใหญ่คำโตมากเขาทำซอสโหระพามาดีมากค่ะ เข้ากับตัวเส้นดำแล้วก็ไม่ได้ฉุนจนเกินไปเนื้อปูคือหวานและสดแนะนำนะคะ เมนูนี้อร่อยจริง อยากแนะนำซีฟู้ดอีกสักหนึ่งเมนูค่ะซอเต้วงโกเล่นะคะ
ค่ะ
หรือหอยตลับผัดไวน์ขาวเมนูนี้เราจะได้รสสัมผัสและกลิ่นหอมของไวน์ขาวเบาๆทำให้รสชาติมีมิติมากขึ้นหอยตลับสดค่ะไม่มีกลิ่นคาวเลยมีรสเผ็ดนิดๆมาตัดกลมกล่อมอร่อยมาก
ขาว
และเมนูนี้beef croquette ค่ะทานคู่กับ ketchup มันบดกับเนื้อเขาเข้ากันแล้วรสชาติแบบอูมามิมากไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรความเข้มข้นของเนื้อเขาพอตัดกับรสซอสมะเขือเทศก็จะมีความแบบเปรี้ยวเบาๆอมหวานเข้มข้นอร่อยค่ะทานเพลินมากสั่งมาลอง
ค่ะ เครื่องดื่ม
2 เมนูนะคะ อร่อยสดชื่นทั้ง 2 เมนูเลยส่วนตัวน้ำมึงอะชอบ Fallabella Don't Peach ค่ะความพีชมะม่วงสับปะรดโยเกิร์ตค่ะหอมหวานละมุนมากแต่ถ้าชอบเครื่องดื่มโทนเปรี้ยวสดชื่น
ค่ะ
Boost Energy มาเมนูนี้เลยค่ะ Energy Reload ค่ะ และมาถึงของหวานนะคะ วันนี้เป็นซอเบต์สับปะรดค่ะกิมมิคของเมนูนี้นะคะเขาจะเสิร์ฟมาในรูปแบบของสับปะรดเลยค่ะ แล้วก็มีพริกเกลือมาให้ด้วยค่ะซอเบต์ที่มีความสับปะรดตะโกนมากค่ะความซอเบต์ก็จะไม่มีส่วนผสมของนมหรือว่าส่วนประกอบอื่นๆเลยก็จะเป็นผลไม้แท้ๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเมนูปิดท้ายที่อร่อยและสดชื่นมากๆค่ะเพิ่งมาทานร้านนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
กลับมาซ้ำได้อีกแบบไม่มีเบื่อเลยค่ะมาตรฐานพูดได้เลยว่ามาทานกี่รอบก็อร่อย
คุณภาพ
อาหารก็หลากหลายมากๆ ใครมาพารากอนแนะนำนะคะ Chingcha Charlee ชั้น G ค่ะ